14:31 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนอนุบาลผไทวิทยามูลนิธิชัยพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ แล้วทรงเป็นประธานในงานปิดภาคเรียนประจำปีการศึกษา 2566 โรงเรียนอนุบาลผไทวิทยามูลนิธิชัยพัฒนา โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนที่ได้รับรางวัลจากการแข่งขันประเภทต่างๆรับพระราชทานเกียรติบัตร ผู้แทนนักเรียนเข้าใหม่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ประจำปีการศึกษา 2566 เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัว และผู้แทนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน25 รายกราบถวายบังคมลา มูลนิธิชัยพัฒนารับโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินพร้อมกิจการโรงเรียนเมื่อปี 2562 ได้ปรับปรุงอาคารต่างๆพร้อมกับพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนให้ทันสมัยจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียน 2,156 คนครูและบุคลากร 93 คน โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงของนักเรียนประกอบด้วยฟ้อนลาวดวงเดือนและละครร้องเรื่องตุ๊กตายอดรักซึ่งเป็นบทพระนิพนธ์ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ ทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานวิชาการนักเรียนอาทิกิจกรรมการเรียนการสอนบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยเพื่อฝึกการคิดวิเคราะห์และการใช้เหตุผลเช่นโครงงานกังหันแสนสนุกการทดลองฝนหลากสีโครงงานวิจัยเรื่องการศึกษาพืชน้ำและสัตว์น้ำที่ส่งผลต่อระดับคุณภาพน้ำในแหล่งชุมชนบริเวณหลังมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมซึ่งพบว่าคลองชลประทานหนองปากโลงระดับคุณภาพน้ำสูงกว่าคลองชลประทานวังตะกู โครงงานเรื่องถังขยะอัจฉริยะศึกษาการแยกประเภทขยะในโรงเรียน ปีการศึกษา 2566 ได้ส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันความสามารถทางวิชาการต่างๆได้แก่งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 และการแข่งขันทักษะทางวิชาการประกวดสิ่งประดิษฐ์นักเรียนโรงเรียนเอกชนครั้งที่ 8 ผ่านระบบออนไลน์ได้รับรางวัลการแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์การจัดทำหนังสือเล่มเล็กการเขียนเรื่องจากภาพการคัดลายมือการตอบปัญหาวิทยาศาสตร์และสังคมศึกษาการแข่งขันวาดภาพระบายสีการขับร้องเพลงไทยและเพลงไทยสากลและการบรรเลงดนตรีไทย นักเรียนยังได้รับรางวัลเหรียญทองจากการประกวดโครงงานสิ่งประดิษฐ์เพื่อการศึกษาและดูแลสิ่งแวดล้อมโครงงานถังขยะอัจฉริยะ จากสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ทั้งนี้ในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนกำหนดแผนการดำเนินงานจัดกิจกรรมส่งเสริมงานวิชาการต่างๆ เพื่อให้นักเรียนฟังพูดอ่านเขียนภาษาไทยภาษาอังกฤษและภาษาจีนได้อย่างถูกต้อง